เป็นแฟนพันธุ์แท้รุ่นคลาสสิกนะคะ ใช้คลาสสิกแล้วเลิกใช้ไม่ได้ ลูกค้าวันนี้มีราคาพิเศษสำหรับ สี่ กลิ่น สี่ box set นะคะ สามารถเลือกสีเลือกกลิ่นได้ สี่กล่องใหญ่แบบนี้ จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครจะรับโปรนี้นะคะ พิมพ์ได้เลยกอไก่สี่ Fin in Black นะคะ ลึกลับ เย้ายวนมีเสน่ห์น่าค้นหา ฉีด Fin in Black ได้เลยนะคะ รับรองว่าคืนนั้นเนี่ย รอด ต่อไป Fin in Love ฉีดแล้วจะรู้สึกเหมือนผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงขี้อ้อน วันไหนที่อยากได้ของใหม่ อยากได้ชุดใหม่ อยากไปเที่ยวนะคะ แนะนำเลยว่า Fin in Love ตอบโจทย์มาก มอร์ฟินค่ะ มีความเป็นมาดามฟินน้ำหอมจอมยั่วสูงมาก เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้มอร์ฟินนะ ใครยังไม่เคยลองใช้รีบลองได้เลยนะคะ น้ำหอมหนึ่งขวดโลชั่นหนึ่งหลอดกลิ่นฟินิชนะคะ เจ้าหญิงสูงมาก ชุดขาววิ่งเล่นอยู่ในทุ่งดอกไม้ กลิ่นนี้มีความหอมคุณหนู สีฟ้ากล่องสวยมากด้วย ต่อไปสีส้ม เป็นคุณหนูแอบแซบคุณหนูแอบซ่า ตัวนี้ยิ่งฉีดนานยิ่งหอม สดใสล่าเริงนะคะ อ่ะต่อไปสีม่วง ฟินบายดาว มีความวาบหวิวอยู่ในตัว หาชุดนอนผ้าซาตินเบาๆนะคะ แล้วก็ทาโลชั่นฉีดน้ำหอม แล้วก็กระโดดขึ้นเตียงเลย แล้วรอดูปฏิกิริยาคนข้างๆได้เลยนะคะ รับรองว่าแบบมีโดนสะกิดแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะกอไก่สี่ box set สี่กล่องเนี่ยจำกัด หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้น หนึ่งร้อย เซตปุ๊บปิดทันทีนะคะ ใครอยากได้เซตไหนกลิ่นไหนแบบไหนนะคะ พิมพ์หาน้องๆแอดมินได้เลย หรือว่าใครที่ยังไม่แน่ใจอยากเลือกน้ำหอมให้เหมาะกับตัวเองนะ ทักหาทรายหรือน้องๆแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ